สวัสดีค่ะ วันนี้ ยุงข้าวนะคะจะมาตำข้าวค่ะ หนูจะเริ่มจากข้าวเหนียวก่อนนะคะ อ๋อ หนูคิดว่ามันจะไม่เละ มันเต้งแล้วอ่ะ
เอามือบ้องไว้ลูก บ้องข้าว ไม่ไม่ไม่อย่างนั้นเออแค่นั้น
ต่อไปใส่ต่อไปใส่ข้าวข้าวสารนะ หนูตำเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปจะใช้ช้อนตักใส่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 ถ้วยนะคะ นี่ค่ะ เห็นว่ามันจะละเอียดเป็น ผงๆนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปมาดู ข้าวสารกันเลยนะคะ ฮะ ข้าวเจ้ากันเลยนะคะ เทข้าวเจ้าลงไปเลยค่ะ มาดูกัน ข้างไหนนะ <laughs> มาดูกันตามกันเลยนะคะ อืม อ่ะตึงนะคะ ไปที่ทำ เดี๋ยวป้าตาก่อน เห็นไหมคะว่ามันจะละเอียดค่ะ เดี๋ยวตักให้ดูนะคะ ต้องใช้แยกถ้วยกันนะคะ ไม่งั้นจะไม่รู้ค่ะ ให้เห็นหน้าหนูหน่อยได้ เห็นไหมคะว่ามันจะละเอียดค่ะ เดี๋ยวหนูจะลองตามวันนี้อีกทีนะคะไม่เอาแล้วแหละ นี่ค่ะ มันเป็นผงๆนะคะ ให้ดูชัดๆเลยค่ะ ความแตกต่างนะคะก็คือ ข้าวข้าวข้าวเจ้าก็จะละเอียดกว่าส่วนข้าวเหนียวมันก็จะละเอียดหน่อยนะคะ ข้าวเจ้าพอมันเป็นผงมันก็จะละเอียดละเอียดเสียงเสียง บายบาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆบายบาย สวัสดี